รีวิวสมาร์ทโฟน สเปคเร็วแรงในราคาที่จับต้องได้ Redmi Note สิบ ห้า จี และ Redmi Note สิบ S เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนจาก Redmi นะครับมารีวิวถึง สอง รุ่นด้วยกัน ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับถือเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นยอดนิยมที่มาในราคาที่ทุกคนต้องการ แถมยังได้สเปคแบบคุ้มๆ จุกๆ กันทั้ง สอง รุ่นเลย นี่คือ Redmi Note 10 ห้า จี และ Redmi Note สิบ S รีวิวในคลิปนี้นะครับผมจะเน้นไปที่ Redmi Note สิบ ห้า จี นะครับส่วน Redmi Note สิบ S ผมจะเล่าสเปคให้ชมกันตอนท้ายนะครับก่อนหน้านี้นะครับ Redmi ได้ส่ง Redmi Note สิบ รุ่น สี่จี มาลุยตลาดไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ได้จัดสเปคสำหรับรุ่น ห้าจี ตามมาเสริมทัพภายหลัง ซึ่งการจัดสเปคของ Redmi Note สิบ ห้า จี ตัวนี้นะครับทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้กลายเป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่มีราคาดีที่สุดในท้องตลาดเลย มาดูดีไซน์ของรุ่นนี้กันครับ Redmi Note สิบ ห้า จี นะครับมาพร้อมกับฝาหลังแบบผิวด้านนะครับหรือว่า Matte Glass ซึ่งข้อดีก็คือไม่เป็นรอยนิ้วมือครับรูปฝาหลังได้แบบนี้เลยนะครับเทคนิคการทำสีของเขาน่าสนใจครับคือตัวผิว Matte Glass ที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะรอบนอกเนี่ยเหมือนเป็นกระจกใสแล้วเขาลงไปทำสีที่ชั้นด้านล่างของฝาหลังอีกทีหนึ่งซึ่งเทคนิคการทำสีแบบนี้เขาเรียกว่า Soft Gradient ครับเป็นสีเหลือบเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยนะฮะเวลาคุณเล่นกับไฟเขาก็จะสะท้อนวิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะครับมันทำให้ชั้นสีเนี่ยดูมีความลึกแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเขามีทั้งหมดให้เลือกสี่สีด้วยกันนะครับสีนี้คือสี Graphite Grey นะครับแล้วก็สี Chrome Silver สี Nighttime Blue และ Aurora Green ต่อกันด้วยหน้าจอครับ นี่คือหน้าจอ Dot Display ซึ่งเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว จอใหญ่รูปทรงเรียวยาว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ และ Redmi บอกว่านี่คือจอที่ใช้เทคโนโลยี Adaptive Sync Display คือเป็นจอที่มี refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ แล้วไม่ใช่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แบบนิ่ง ๆ ยาว ๆ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะกินแบตนะครับ แต่ Adaptive Sync นี่คือการปรับ refresh rate ให้ขึ้นลงตามสภาวะการใช้งานของเราได้ ถ้าหากเราเปิดหน้าเว็บอยู่นิ่ง ๆ เขาจะสามารถลด refresh rate ของตัวเองลงได้ต่ำถึง สามสิบ เฮิร์ตซ์ เพราะเราไม่ได้จำเป็นต้องขยับอะไรหน้าจอ ถูกไหมฮะ ถ้าเราดูวิดีโอ วิดีโอเรากี่ frame rate ล่ะ ถ้า frame rate สามสิบ เขาก็จะปรับอยู่ที่ สามสิบ ถ้า frame rate ของเรา หกสิบ ก็จะเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ในขณะที่เราไถโซเชียลมีเดียนะครับ ไล่ไทม์ไลน์ขึ้นลงนะครับ scroll ขึ้นลง ก็จะปรับ refresh rate มาที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์และเล่นเกมที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ นี่เฉพาะเกมที่ support นะ เท่าที่ลองใช้งานดูนะครับ จอนี้เป็นจอที่มีความสว่างหน้าจอดีมากๆนะครับ และควบคุมความสว่างได้ฉลาดมากๆ เพราะว่า Redmi บอกว่านี่คือเซ็นเซอร์วัดแสงหน้าจอแบบ Dual สามร้อยหกสิบ นะครับ คือมีเจ้าตัว Light Sensor ตัวนี้เนี่ยถึง สอง ตัว ซึ่งจะมีความไวและสามารถตรวจจับแสงได้รอบทิศทางนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพแสงแบบไหน เขาจะปรับความสว่างของหน้าจอเนี่ยได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับ ปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมกับสภาพแสง เพื่อให้เราดูจอนี้ได้อย่างสบายตาที่สุด เขาคำนึงถึงเรื่องของ eye protection มาก ๆ เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนในตระกูล Mi เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า reading mode นี่นี่คือ reading mode เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ สามารถปรับแต่งเรื่องของการอ่านหน้าจอนะครับให้เราได้ เราเข้าไปที่ setting นะครับ มาที่ display แล้วเลือกโหมดการอ่านหรือ reading mode นะครับ จะมี สอง โหมดด้วยกัน โหมดคลาสสิกก็คือ ถ้าเราต้องการอ่านข้อความหน้าเว็บทั่วๆไปนะครับเขาก็จะปรับโทนแสงสีฟ้าให้หน้าจอมันดูสีอุ่นขึ้น เพื่อให้เราอ่านหน้าจอได้อย่างสบายตา แต่ถ้าเราต้องดูหน้าจอในที่แสงน้อยจริงๆนะครับ แนะนำให้ปรับไปที่ Paper Mode ครับ ตรงพื้นที่เป็นพื้นสีขาวๆบนหน้าจอนี้นะครับ เขาสามารถใส่ texture เข้าไป เพื่อให้เราดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นได้ นี่คือ Reading Mode ครับ และด้านข้างนะครับมีปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่ม power นะครับทำให้เราสามารถปลดล็อกหน้าจอได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยครับ นี่โอ้โหเร็วมากๆครับ สเปคก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้ Redmi Note สิบ ห้าG นะครับใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ครับ นี่คือชิปเซ็ต ห้าG ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ด้วย สอง เหตุผลครับ หนึ่ง คือเป็นชิปเซ็ตที่ไม่แพงนะครับ ใส่เข้าไปในสมาร์ทโฟนรุ่นไหน สมาร์ทโฟนรุ่นนั้นก็จะมีราคาที่ไม่แพง จับต้องได้ หาซื้อง่าย ทุกคนชอบใช้ สอง คือเป็นชิปเซ็ต ห้าG ที่มีประสิทธิภาพดีมากๆนะครับ เรียกว่ารองรับกับสเปคของเครือข่ายที่ใช้อยู่ในประเทศไทยได้อย่างเหลือเฟือ ทั้งดาวน์โหลด อัปโหลดนะครับ แล้วก็config ทุกอย่างพร้อมสำหรับประเทศไทยอยู่แล้ว คุณซื้อรุ่นนี้มานะครับ คุณไปเปิดซิม ห้าG เปิดแพ็คเปิดโปรเรียบร้อย ยัดซิมเข้าไปโป้งปุ๊บ โอ้โห คุณได้speed ได้ได้ความเร็ว ได้ประสบการณ์ในการใช้งานในระดับ ห้าG นะครับ หลายคนเนี่ยอยากจะเริ่มต้นไปใช้ ห้าG สักทีหนึ่ง แต่อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่ราคาไม่แพง ซึ่งตัวนี้แหละเหมาะมาก ๆ เลยในช่วงนี้นะครับ แล้วตัวชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับ เป็นชิปที่มีเทคโนโลยีสูงนะครับ เป็นชิประดับ เจ็ด นาโนเมตรนะ ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งที่เหมาะกับคนไทยมาก ๆ ก็คือคนไทยเนี่ยชอบใช้ Dual SIM หรือ สอง ซิม อ่า เรามี สอง ซิมบริหารค่าใช้จ่ายกัน ซิมนี้ยี่ห้อหนึ่งอีกซิมนี้อีกยี่ห้อหนึ่งนะ เปิดแพ็คเปิดโปร โปรตัวนี้หมดนะ รุ่นนี้นะครับ เป็นชิปเซ็ตที่ support ระบบ Dual SIM Dual Standby ด้วย คือคุณใส่ซิม ห้าจี เข้าไปได้ สอง อันเลย สลับกันใช้งานได้ สบายๆเลย บริหารจัดการได้ดีมากๆ แรมรุ่นนี้นะครับมีให้เลือก สอง ความจุนะครับ ก็คือจะมี สอง ราคาให้เลือก นั่นคือรุ่นแรม สี่ กิกกับแรม แปด กิกนะครับ ส่วน ROM เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกทั้งคู่เลย แล้วตัว ROM เนี่ยเป็น ROM แบบ ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สองจุดสอง ด้วย ซึ่งเป็น ยู เอฟ เอส เวอร์ชันใหม่นะครับ พัฒนาต่อจาก สองจุดหนึ่ง ใส่ Turbo Write Booster เข้าไปช่วยเพิ่ม speed ในการเขียนและอ่านนะครับ ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เร็วขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวเลยนะ ถือว่าเป็น ROM ที่มีประสิทธิภาพดีมากๆแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ทำอะไรได้บ้าง Redmi เขาทดสอบมาให้ดูครับ เล่นเกมได้นานถึง สิบหก ชั่วโมง ดูวิดีโอได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมง และฟังเพลงได้นานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมง โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนี้มันกี่วัน หารออกมาแล้วได้ เจ็ด วันกว่าๆครับ หนึ่ง สัปดาห์เลยทีเดียว นานมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ทำงานอยู่บน MIUI เวอร์ชัน สิบสอง และบน Android เวอร์ชัน สิบเอ็ด ครับ มาดูสเปคกล้องกันครับ Redmi Note สิบ ห้าจี มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วมีทุกอย่างที่คุณต้องการใช้ในปีพศนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี อาร์ นี่ ระบบ เอ ไอ มีครับ เอ ไอ Beauty แต่งผิวหน้าให้เนียนนะครับ เอ ไอ Portrait ถ่ายรูป Portrait หน้าชัดหลังเบลอได้สวยนะครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอย่าง Movie Frame ครับ เป็นกรอบภาพยนตร์ซึ่งจะ crop ภาพยนตร์ของคุณนะครับ ให้กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสามต่อเก้า เป็นทรงยาวๆ ดูแล้วเหมือนถ่ายหนังเลย นี่ ถ่าย time lapse ได้นะครับ ทำ slow motion ได้นะครับ ไปดูนางแบบของเราเซลฟี่ด้วยกล้องหน้า Redmi Note สิบ ห้าจี ครับ มาดูสเปคของกล้องหลังกันต่อครับ Redmi Note 10 ห้าจี ตัวนี้มีกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโคร สอง ล้าน และเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านนะครับ ทั้งหมด สาม ตัว ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนี่ย ถ่ายได้คมชัดทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ มีระบบ เอ ไอ Camera ห้าจุดศูนย์ ช่วยปรับสภาพแสง ทำ เอช ดี อาร์ ให้ได้ภาพนิ่งและวิดีโอนั้น สีสันสดใสมากๆเลยนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆมีครบเลย มี Night Mode ถ่ายภาพตอนกลางคืน ถ่าย Time Lapse ถ่าย Slow Motion ทำได้นะครับ ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ และความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือใช้เลนส์มาโครนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ให้ความสวยงามและแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไปดูนางแบบของเราถ่ายภาพด้วยกล้องหลังของ Redmi Note สิบ ห้าจี ตัวนี้ครับ ทดสอบประสิทธิภาพของ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย กันสักหน่อยดีกว่า ด้วยการ ซี โอ ดี ไม่ใช่เก็บเงินปลายทางครับ Call of Duty มาครับ มาดูประสิทธิภาพของ MediaTek Dimensity กัน สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วครับ เฟิร์บนี่โอ้โหอันดับแรกนะครับ ทัชสกรีนลื่นดีครับ นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูความไหลลื่นในการตอบสนอง นี่นี่โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ดีเลยทีเดียว นะฮะ ภาพไหลลื่นนะครับไม่ต้องห่วงเลย เสียงลำโพงดังดีนะครับ เราโดนยึดจุดแล้วโอ้ยมันเปิดม่านหมอกทำให้เรามองไม่เห็นคนอื่นเลยตายแล้วนี่ อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่โอ้ยเต็มเลยตายโหงโอ้ย โอ้ภาพกราฟิก detail ดีมากครับรายละเอียดดีครับโอ้โหผมโดนข้างหลังอีกแล้วไม่มีเพื่อน support เลยเพื่อนผมไปไหนหมดเนี่ยทำไมปล่อยให้เราเดียวดายอยู่คนเดียว ไหนบอกว่า you never walk alone ไง <laughs> ตาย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 เล่นไม่รู้จักเล่นเข้าจุดกันหรือไงพวกนี้ อืม โอ้ย เปลี่ยนจุดแล้วนี่นะ โอ้ย เกือบตายครับ เกือบตาย เปลี่ยนจุดแล้วครับ เราต้องรีบไปทำคะแนนครับ อุ้ย มีคนวิ่งตามหลังมา ผมจะรอดไหมเนี่ย ผมจะถึงจุดทันไหม โอ้ย register จุดนั่งลง โอ้ย โดนระเบิดใต้จุด โอ้โห มันขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ตายตายตายอุยแต่ได้เห็น particle เลยนะครับ เมื่อกี้นี้ละเอียดดีมาก นี่ไอคนนี้ฉลาดมาก ทีมนี้เก่งมากครับ เขามีตัวเก็บใต้สะพาน เนี่ย มันมีตัวเก็บใต้สะพาน อ่า แย่มาก แย่มาก โอ้โห ไอตัวนี้เก่งนะนี่นี่นี่ตัวนี้ footwork ได้ด้วย footwork ได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย เพื่อนเรายึดจุดอยู่ ไม่เป็นไร โอเค นั่งลง นั่งลง เพื่อนนั่งลง นั่งลง เฝ้าไว้ เฝ้าไว้ มาแล้ว ทางซ้ายคนหนึ่งโอ้ยกระโดดเข้ามาเลย โอ้โห สุดยอดอะ แต่กราฟิกไหลลื่นดีมากนะครับ เล่นเกมดีมาก ตัวนี้ สุดยอด ทั้งหมดนี้คือ Redmi Note สิบ ห้า จี นะครับ ได้เวลาเปิดราคาแล้วครับ รุ่นนี้จะมี สอง ความจุให้เลือกนะครับ ตัวแรกคือ RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ เขาเปิดราคามาที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง โอ้โห คุณผู้ชม นี่คือสมาร์ทโฟน ห้า จี ที่มีราคาถูกที่สุดแล้วในท้องตลาดตอนนี้ สุดยอดมากๆนะครับ ทำราคาได้สุดยอดมากๆ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตัวนี้เปิดราคามาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ตัวนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ เพิ่ม หนึ่งพัน บาทได้แรมมาอีกเป็น แปด กิกเลยนะครับ ก็ถือว่าราคาดีมากๆ ซึ่งจะมีจำหน่ายในทุกช่องทางเลย คือมีทั้งที่มีสโตร์นะครับ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ และช่องทางออนไลน์ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ผมว่านะครับ ใครที่กำลังอยากจะอัปเกรดตัวเองเข้าสู่ระบบ ห้า จี คุณเลือกเอาเลย คุณจะเอารุ่นแรม สี่ กิก หรือแรม แปด กิก เพราะทั้งสองตัวนี้คุ้มสุดๆแล้ว คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ ยังเหลืออีกรุ่นหนึ่งยังไม่ได้พูดถึงเลย ที่เขาเปิดตัวมาพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือ Redmi Note สิบ เอส ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพรีวิวสเปคให้ดู แล้วก็ลองกล้องหน้ากล้องหลังให้ดูด้วยครับ Redmi Note สิบ S นะครับเป็นฝาหลังแบบ glossy นะครับแวววาวเงาวับเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกัน Onyx Gray, Pebble White แล้วก็ Ocean Blue นะครับ กล้องหลังเขามีถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เลนส์หลักนี่ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะครับ ความละเอียดสูงมากๆ มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็ Depth Sensor อีก สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลนะฮะ พลิกมาด้านหน้า นี่คือหน้าจอ Dot Display ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว แล้วเป็นจอชนิด AMOLED ด้วยนี่ถือเป็นรุ่นแรกของ Redmi เลยนะครับที่ใช้จอแบบ AMOLED เพราะฉะนั้นจอตัวนี้จะให้ความสว่างสดใสและมีสีสันที่สดมากๆเลย สเปคก็น่าสนใจมากๆนะครับ Redmi Note สิบ S นะครับใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า ซึ่งตัวนี้ถือเป็นตัวแรงสุดของ G Series ของ MediaTek เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นชิปเซ็ต gaming เล่นเกมได้ไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วเป็นรอมแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แบบเดียวกับ Redmi Note สิบ ห้า จี เลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอมตัวนี้ไหลลื่นดีมากๆเลย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วให้สูงถึง สามสิบสาม วัตต์ เพราะฉะนั้นชาร์จกลับได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนช่วงท้ายนี้นะครับผมจะพาไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องหน้าและกล้องหลังของ Redmi Note สิบ S ตัวนี้ครับ นอกจากนี้รุ่นนี้ยังกันน้ำที่ระดับ ไอ พี ห้าสิบสาม อีกด้วยนะครับ Redmi Note สิบ S นะครับเปิดราคามาที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ใครที่ยังไม่อยากข้ามไป ห้าจี นะ ผมว่าตัวนี้เป็น สี่จี ที่สเปคดี แล้วก็น่าใช้มากๆเลย รูปทรงสวยด้วยนะครับ Redmi Note สิบ S นะครับ จะมีจำหน่ายที่ Mi Store ร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์เหมือนกับ Redmi Note สิบ ห้า จี เลยนะครับ ชอบรุ่นไหนเลือกรุ่นนั้นเลยคุ้มทุกรุ่น